ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตะหนวด rpcc กันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้มาจัดรถไฟฟ้าแท้หนึ่งคันนะคุณผู้ชมนะทรงสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลย MG4 EV นะคุณผู้ชมนะคันนี้นะครับผมเป็นตัว X นะครับผมสวยๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะออปชั่นบอกเลยว่าจัดเต็มแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่มาดูกันก่อนนะครับผมใครอยากได้รถไฟฟ้าแท้ทรงสปอร์ตสปอร์ตนะครับผมแบรนด์ MG นะคุณผู้ชมนะ MG4 โคตรตอบโจทย์นะครับผมราคาถูกๆแบบนี้ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมนะ 400,000 500,000 เนี่ยอยู่ในช่วง rate ประมาณนี้นะพอดีรถคันนี้เป็นรถเข้าใหม่ ราคายังไม่ได้ตั้งเลยแต่ผมพูดกว้างๆให้ก่อนประมาณ 4-5 แสนนะครับผมนี่มาดูกันก่อนนะครับผมไฟหน้านะครับผมได้เป็นไฟหน้า LED แบบนี้นะคุณผู้ชมนะนี่หลายดวงเลยนะคุณผู้ชมนะด้านหน้ามีส่วนของกล้องด้านหน้าจัดให้ในจุดตรงกลางตรงนี้นะครับผมนี่ออปชั่นจัดเต็มแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะเอามาดูในส่วนของด้านข้างกันก่อนนะครับผมนี่กระจกมองข้างของเป็นพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับผมมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างจัดให้แล้วก็มีกล้อง360จัดให้ด้วยนะจ๊ะนี่แล้วที่สำคัญนะครับผมคันนี้มี blind spot ด้วยนะคุณผู้ชมนะนี่ตรงนี้มันก็จะเป็นไฟติดขึ้นมานะครับผมถ้าสมมุติว่าเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็มีรถขวางอยู่เนี่ยมันจะบอกเลยนะคุณผู้ชมนะปลอดภัยมากๆเลยเอามาดูส่วนของด้านหลังกันก่อนนะคุณผู้ชมนะด้านหลังของเขาสวยงามมากๆคุณผู้ชมนะสวยงามมากๆดีไซน์นี่โคตรตอบโจทย์เลยนะคุณผู้ชมนะสปอร์ตสุดๆ MG4 แบบนี้เลยคุณผู้ชมนะมีสปอยเลอร์ด้านหลังจัดให้2จุดแบบนี้นะครับผมแยกกันนะคุณผู้ชมนะเป็นเหมือนหูกระต่ายแบบนี้เลยทรงแบบนี้นี่คือดูยังไงก็ MG4 แล้วนะคุณผู้ชมนะมีไฟเบรกด้วย3จัดให้ในจุดตรงกลางจุดนี้กระจกด้านหลังมันกระจกไร้ฝ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมไฟเบรกของเขาเนี่ยมันจะนูนๆออกมาอย่างนี้นะมันจะนูนๆออกมาอย่างนี้ใหม่มากคุณผู้ชมนะคันนี้ผมบอกเลยว่าปีใหม่ไม่น้อยนะคุณผู้ชมนะปีใหม่ไม่น้อยสภาพที่ 90% บวกๆเลยคุณผู้ชมนะที่เก็บสัมภาระค่อนข้างที่จะกว้างขวางแบบนี้เลยคุณผู้ชมเป็นรถกึ่งแฮชแบ็กนะคุณผู้ชมนะเป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูแบบนี้เก็บของได้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับผมมีถาดรองอะไรจัดมาให้ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะคุณผู้ชมนะเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมและที่สำคัญไมล์แท้ 100% นะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในกันก่อนนะคุณผู้ชมนะภายในข้างในนะครับผมกว้างขวางแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะเบาะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะครับผม two-tone นะคุณผู้ชมนะสีขาวตัดกับสีเทาแบบนี้ข้างในก็ค่อนข้างที่จะมินิมอลนะคุณผู้ชมนะแต่ออปชั่นเนี่ยล้ำๆแบบนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยเป็นจอ touch screen เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคุณผู้ชมนะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้เป็นเกียร์แบบจานหมุนนะคุณผู้ชมนะเป็นเกียร์แบบกระดุมแบบนี้เลยไมล์เป็นหน้าปัดเรือนไมล์เป็นดิจิตอลทั้งหมดแล้วนะจ๊ะใครอยากได้ MG4 ทรงสปอร์ตสปอร์ตนะไม่อยากได้แก่ๆนะคันนี้ผมบอกเลยว่าวัยรุ่นโคตรวัยรุ่นโคตรมีเบาะไฟฟ้าจัดให้นะครับผมในส่วนของที่นั่งคนขับนะคุณผู้ชมนะสวยๆแบบนี้เลยเอามาดูในส่วนของด้านหลังกันก่อนนะครับผมด้านหลังของเขานะครับผมกว้างขวางนั่งสบายแบบนี้นะครับผมนี่นั่งได้แบบสบายๆเข่าไม่มีติดนะคุณผู้ชมนะด้านบนเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยแล้วที่สำคัญคันนี้มันเป็นแฮชแบ็กนะคุณผู้ชมนะเบาะก็จะสามารถพับได้แยกกันซ้ายขวานะคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถไฟฟ้า ทรงสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆแล้วราคานี่จับต้องได้นะคุณผู้ชมนะมาดูก่อนนะมีหลายสีให้เลือกสรรเลยสำหรับ MG4 นะคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถไฟฟ้าแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ ผมทิ้ง contact ในส่วนของด้านล่างนี้แล้วนะจ๊ะใครอยากได้กดหัวใจกดแชร์แล้วพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ MG4 ได้เลยจ้า